สูงจับกินแม่นเบิดเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
น่ะ
ก็คุยกันปุ๊บปุ๊บหลังจากนั้นก็
มีค่าห้องด้วยจ้า
สวดสวดจ้าพี่น้อง
เลยละ
เออมวนคือหยัง
อืม ได้เป็นเรื่องเป็นราว
หมอลำไปจะได้ เออ
ลัดๆเมียนเมียนเมียน
กระทารัดดีเลย บักท่องเอาดีๆได้ท่องเฮา
ว่าพื้นท่องนี่บ่
เป็นหยัง
งานถนัดของท่องอยู่แล้วล่ะ
เอา
หลวงพี่เอ้ย
ไปเสียมันอยู่ดอก
เออ
อืมก็สายอาปีเนาะ
ปืนเนาะปืนปลอม
ว่าผมเล่นสายรอได้มันสิคือบ่
ปืนปลอม พอจิตา ปืนปลอม ปืนปลอมก็ปืนปลอมก็ผ่าคุ้ม
ทหารบ้าอีก ขาจีวร
รถทหาร
เป็นคู่กันไป ตลอด โอ้
ที่กระดาษ
โอ้ มานัดกันเลยเอาไหม
เอา
เอาไหมเอาไหม นักดนตรี พร้อมแต่นักร้องยังไม่พร้อมค่ะ แม่นักดนตรีนะบ่พอ
โอ้ย
บอกไว้ไม่พร้อม
มันเป็นหยัง
เขาหลอกเลยอยากหลอก มีส่วนร่วมนะ
เออจริง
One two three four
เอาใส่เอาใส่
เยอะ เยอะ
เอาใส่ลงรถของนี่เลย
เยอะ
นี่เลยคนเทียบเสียงลง
นะ เอาซ่องกันเลยซ่องซ่องซ่อง ซ่องซ่องซ่อง
ไม่ได้ใส่ ของเขาไม่เอาใส่
มาเป็น
บ่มี
เดี๋ยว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  สิสิลงเลยนี่แรกสองก็ได้ครับว่าอันนี้กันเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตกลงกันบ้านใด
เป็นบ่เขาก็จะสิไปน้ำไป
เกินพื้นดอกบ่เกินพื้นดอก
เอาติ
บ่เกินพื้นก็พอกัน
เขาเล่นมือแรง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืมก็ได้
มันเป็นยังของเขา เขาดีดบ่ถึงเขา ครับครับ
ที่
เล่นดีๆให้มันถือตู้เย็นได้ล่ะ
มันเนี่ยของ
ทีโปรไฟ
โอ้ย
โอ้ยมานับโดนเด้อ เดี๋ยวลองบ่มือนี้
ว่ามันนับเลข
โฟ
ข้อหาเบาเอกว่า
One two three four
ไอ้สายที่ละ
โอ้ย
ไอ้สายแน่นเพื่อนจัง
เขาแห่งตกลงกันว่าจะได้อยู่
เอาเกิดไม่ค่อยลองอะไรยิ่งคนนับไปเลย
แม่แก้มเยอะหัว นักร้องไปแล้ว แม่
นี่เมียคอยกันใจตายเลย
เอาเด้อ
กูเมื่อย
One two three เอา
ก็เป็นรอยเลย
One two three four
ก็เครื่องสำอางมาบอก
มา
เออฉันจะลอกเปิดแล้วกัน
อืม พี่เห็นบ่พี่อะเฮ้อเอาเฮ็ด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 อืม
ส่งแล้ว
เออองค์ใดเก่าองค์ใดเก่า
ซ่อมไปมือแรง
แม่นบ่
แม่นเพิ่นให้รับบทดินได้มือแรง
ติรับเป็ดเป็นหยัง
คือว่าเป็นรักก็ว่าได้
ติ
ออกไปเตย
เป็นหยังก่อน
เฮ้ยบ่บ่บอกแล้วเนาะคนก็เขามาเบิ่งเขาจะฮู้จัก
ติโอ้ยผามเงยบอกไปว่างั้นต้นจิบกูมาจุนเนี่ย
บ่เคยฟังสิใส่มาก่อนเลยล่ะแรง
ปีนี้ บัดสิล่ำเนาะบ่คือดอกบ่มีสูตรใส่บัดสิล่ำเนาะบ่คือดอก
บ่รับจะได้หัวหน้าต้องรับตัว
เนาะบ่มีจังได๋สุดนั่นเด้สุดพ่อใหญ่เอกก็ยังยังอยู่สองสุดพุ่น
โอ้ใส่บ่ได้
เบิ่งหุ่นแน่
ไม่ใหญ่หน่อยสิไปขยายให้หรอกต่อผ้าเอาก็ได้
เป็นสูตรกูใส่สูตรมือนี่ใส่บ่ได้แล้ว
บอลนั่นตีมันมันออกไปแล้วแต่เอามันก็เลย
คือเข่าจะได้ เมื่อ
แหม
เธอสิเธอสิไปไส
น้ำแดงกุมารทอง
เธอสิไปไสนี่
เฮ้ย เมียบ้านจะไปเก็บเห็ดปวกก่อนยาย
คอยคอยกับบักตันเมื่อน้ำกันมันบ่
แมน
เออ แบมก็กลับพร้อมกันใช่ไหม
กับ
นะครับก็พอดิ
โอเค
เออ
เราเรา
เจ้กลับเลยบ่เจ้านอนบ่เนี่ย
ตัน พอพอบักตันขับไว้กับไปเลยแล้ว ถ้าบอกถ้าขับไว้จะกลับไปเลยถ้าบอกครับถ้าขับเอาไว้กับมือสาวจะไป
มื้อเช้าจังไปซะถ้าออกพร้อมกัน
ออกเศร้าด้วยก็พอ
เออนอนนอนบื้นมองนอนนอน
แม่นเพราะว่ามื้อแลงก็สิคันคนหลายก็เที่ยงคืนพุ่นล่ะข้อยว่า
เที่ยงคืนเขาเลิกเที่ยงคืน
เออเพราะว่าศิลปินหลายเด้
แม่น
อืมเที่ยงคืนพุ่นล่ะ ก็ให้นอนซะกัน จังไปจังเมื่อ แม่นหยังอีกมึงได้หยังมาเล่นวัดเถาะ
จูดย่ำใดสันได้โดน
<laughs> เขาบ่ทันได้เปิดงาน
ไปนั่ง ไปนั่งถ่ายแตะมาหอดเพิ่นจูดได้เกลืออยู่ จูดย่ำใดไม่หน่อยนี่
นี่ตินาที
ฮะ
เออนั่น
เฮ้ยอย่าว่ากันจูดเบิ้นนี่ปะนะ
เด็กครูแล้ว มีหมู่เล่นละบาดนี้
บ่ผมสิ
จุดแล้วหันมาทางพี่
บ่บ่บ่เอาหันจูดแล้วหันมานั่ง
<laughs>
เอาพลุงขึ้นมาไว้แท้ พัดลมเขามียักษ์โตคือบ่ออกมา
พอชิตะ ชุดทหารน้ำเด้อบ่าวเอกบ่มี
เอา บ่มาบ่
ฮะ
เขาเอกว่า
บอบ่าวเอกบ่มีชุดทหาร
โอ้บ่บานแล้วบ่มา
เด็กนั้นเขาไม่ได้รับเรื่องนี่
แม่นเอาชุดทหารมา
วันเอกบ่มาตกใจเบิด
มีแต่กางเกง
เอาไปเต้น
เดี๋ยวพออาชิตะเอามา
ไปใช้มาใช้ดอกค่ะกับที่ได้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง
อยากนำหาลูกพี่ผมไหมนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงบอก <laughs>
ไม่ใช่คอยบอกให้เราบ่
เออ
ไม่คอยบอกให้เราบ่เป็นดิบ่กล้าบ่กล้าละลาบละล้วงเราดิ
เดี๋ยว <laughs> เอาไหมมึงสิบอกอยู่ว่างันหนึ่งสองสาม
ไอ้เอกไอ้เอกน่ะบ่
เออ
อยากนำหาเราได้เปียงไอ้เอกมันบ่ฮอดอันนี้โดนมันโอ้เขาเจ้ามาเบิดบ่จักทีบจักแดนจังซี่ใหญ่บ่แห้งแล้วแม่
ที่ ที่
บอ
เด็กหัวเล็กเด็กน้อยแม่บ่กล้าบอกให้เราดอกว่า
<laughs> บ่กล้าบอกเรื่องนี้ <laughs> เดี๋ยว
เอาแค้นบ่เอาแค้นบ่
เฮ็ดเฮ็ด
ของผู้ใดล่ะ ของผู้ใดกินรถเมียงเป็นของเฮาตัว ของผู้ใดกินรถเมียงเนาะ
กินโหลดอยู่นี่
เฮาบ่ได้ซื้อตัว
เออ
เธอมีซอแขกอยู่บ่
บ่แต่ว่ามันมีอันนั้น
อะไรเหนือกันได้
อ้าวเจ้าก็สิบ่เอาอีหยังมาจักอย่างซั่นบ่เนาะ
เออมันมีอันแนวเขียนคิ้วแบบอันอันนั้นแหม
กูเศร้าล่ำแล้วกูหายอีเวอร์เมื่อแล้วเทั้งกองทั้งยังหายไปเมื่อแต่ปีกาย
เจ้ามีอยู่บ่ยายขอยืมเลยนะบ่แลง
เฮ้ย
<laughs> เนาะ
ไปสิแล้วมาเนาะ
สุดบักท่องมีเหรอวะสุดบักท่องอ่ะ
เดี๋ยวสิไป
ผ่าขาดหัวเลยบักท่อง คนสิหัวบักคักเลย
เอา
อ้าว เอ้ยน้า ใส่เอ้ย
มึงเป็นหยัง
ยังมีส่วนร่วม
<laughs> เอาอีกแล้ว เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ